วิชญานีดัง ๆ ไปเลยนะคะ เพราะสาวแก้มมาสามารถคว้าปริญญาตรีจากศิลปากรมานอนกอดได้เป็นผลสำเร็จค่ะ แต่อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้สาวแก้มยิ้มไม่หุบนั้น คงเป็นเพราะว่าเพื่อนพี่น้องจากเวทีเดอะสตาร์มาร่วมแสดงความยินดีเพียบเลยอะค่ะ โดยเฉพาะหนุ่มโตโน่นะคะ ที่บึ่งแมงกะไซจากกรุงเทพไปถึงจังหวัดนครปฐมกันเลยทีเดียวค่ะ
ใส่มาตั้งแต่กรุงเทพครับผมแล้วก็ขี่มอไซค์มากับโดม2
ครับผม
คนครับก็ไม่ต้องใส่หมวกกันน็อกใส่หมวกคิตตี้ขับมาแรกคือนึกว่ารับอยู่ที่มหาลัยเขาไม่รู้รับอยู่นครปฐมก็ขี่มาตั้งแต่กรุงเทพอะครับผม
ก็ดีใจมากๆ
ยินดีครับผมแต่ว่าผมอยากรู้ค่าน้ำมันรถไปเอาใครค่าน้ำมันรถไปเอาใคร
พูดทวงเงินกลางวงสักขนาดเนี้ย มาดามว่าคราวหน้ากริงกลางมาหามาดามก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดามจะอาสาขับรถไปรับถึงหน้าบ้านเลยนะคะ